นั่นแหละ พักผ่อนน้อยพักผ่อนน้อย
ค่ะ ก็
อ่า
สิวหนุ่มไหมคะ
สิวหนุ่มสิวหนุ่มครับเพิ่งเพิ่งออกเพิ่งออก
<chuckles>
เพิ่งออก อ่าฮะ
ค่ะ แต่หลายคนก็แซวป่ะวันนี้แซวเรื่อง
แซวเรื่องสิวก็พี่ๆนักข่าวนี่แหละก็ตอนแรกลงมาครั้งทีแรกปุ๊บลืมซับหน้าไงลืมลืมให้เขาโบะ
เออ ค่ะ เออ
ก็ลงมาเลยอ่ะอ่าก็พี่เขาก็เห็นกันหมดเลย
ค่ะ เออ
ว่ารู้หมดเลยว่าเป็นสิว
ค่ะ ไม่บางคนบอกว่าเครียดแงซายไม่เจอป่ะคะ
อ๋อเปล่าเปล่าครับเปล่าเปล่าก็ก็ทำใจแล้วเรียบร้อยเงียทรายไปแล้วครับ
ค่ะ อืม ก็คือไปแน่นอนชัวร์
แน่นอนแน่นอน
ค่ะมีไปดูหมอดงหมอดูไหม
ไม่ไม่ไม่ขนาดนั้นไม่ขนาดนั้นก็
อ๋อค่ะ
ครับผมขอให้โชคดีครับ
ค่ะแฟนคลับค่อนข้างเป็นห่วงเรื่องเนี้ยค่ะ
อืม ใช่ใช่ลงรูปอินสตาแกรมก็ไม่ถามถึงเราถามถึงแง่ทรายเป็นเป็นไงบ้างครับผม
อ๋อเป็นอย่างนั้นไป
<laughs> ครับ
ค่ะจะอยากฝากถึงอะไรอีกไหมคนออกไป
อ๋อไม่ไม่ฝากแล้วฝากไปคราวที่แล้วแล้วเออก็ขอให้โชคดีครับผมอ่าฮะ
ชอบค่ะอ่ะละครจะเปิดกล้องตอนไหนคะเรื่องใหม่เนี่ยค่ะ
เรื่องใหม่น่าจะเปิดธันวาคมครับผมก็ตอนนี้ก็คงเอ่อรอดูบทรอดูอะไรให้มันเรียบร้อยก่อนครับผมก็ผู้จัดเขาคงก็เดี๋ยวก็เร่งเปิดแล้วครับ
อืมค่ะ อืมค่ะ ค่ะกับน้องคิมเบอรี่
ครับผม
ค่ะล่าสุดยังไม่ได้ถามแต่ได้เห็นแล้วล่ะที่ปฏิทินที่ตัวเองไปถ่ายกันมาเซ็กซี่ใช่
โอ้สวยสวยก็เป็นไปที่ของช่องนะยังไงก็เอ่อโปรโมทตรงนี้เลยแล้วกันก็ช่วยช่วยช่วยกันซื้อหน่อยนะครับผมก็เป็นเอ่อก็มีดาราที่คุณชื่นชอบหลายๆคนอยู่ในนั้นยังไงก็ช่วยเชียร์ช่วย
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
ซื้อซื้อกันหน่อยครับ
ค่ะตอนถ่ายวิวไหมคะเห็นต้องถอดเสื้อโชว์
วิวไหมจริงๆก็ก็ก็ไม่วิวเท่าไหร่ครับผมก็เป็นก็ก็ถอดเสื้อ
ค่ะ อืมอ๋อ
ครับผม
เปล่าเปล่าไม่อะไรไม่เกี่ยวกับเราเออค่ะก็เซ็กซี่นี่ประชันกันเลยไหมคะประชันกันณเดชน์อะไรเงี้ยค่ะ
อ่า ใช่แล้วยังไงนั่นแหละก็ต้องติดตามเลยไปทีนะผมว่ามันจะเป็นยังไง
อืม ค่ะเดี๋ยวจะ
ก็ทุกคนสองคนผมณเดชน์แล้วก็มีคนอื่นด้วยก็มีก็ถอดเสื้อกันเยอะเยอะอยู่
เดี๋ยวอาจจะมีวันที่ไปแจกกับน้องคิมด้วยนี่ค่ะเร็วๆนี้
ใช่แล้วเร็วๆนี้ครับ
ค่ะฝากแฟนติดตามเชียร์ปรินหน่อย
ผลงานนะครับผมก็อยากฝากผลงานตอนนี้ก็พูดถึงไปแล้วปฏิทินช่องสามไงก็ช่วยกันอุดหนุนด้วยนะครับแล้วก็ละครเหนือเมฆ
อ่า ค่ะ
อีกไม่กี่อาทิตย์แล้วครับผมก็มาแน่นอนในปีนี้แหละก็ช่วงปีใหม่ก็
มาแน่นอนเนาะ โอ้ได้ดูฟรีเต็มเลย
พักผ่อนอยู่บ้านก็เปิดช่องเอ้ยเปิดเปิดดูได้นะครับเหนือเมฆครับผม
ค่ะ ค่ะเปิดช่องสามก็ได้บอกก็ได้ไม่เป็นไรค่ะ
โอเคครับผมเปิดช่องสามนะครับผม
ค่ะปีใหม่เที่ยวไหนคะคุณแฟน
คงกลับบ้านไปหาแม่แหละครับ
ลำปาง
ลำปางลำปาง
หนาวมาก
หนาวมาก
ไม่จริงค่ะวันนั้นเขาไป
ปีใหม่ จริงเหรอใช่ไหมไปทำบุญใช่ไหม
ร้อนมาก
<laughs> ร้อนมาก
ที่สัญญาณไม่มีสัญญาณโทรศัพท์ด้วยอ่ะทำไมอ่ะ
ไม่ได้ เหรอเขาปรับปรุงอยู่มั้งครับผม
ค่ะ
<laughs> โอเค
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
แซวกันไม่มีสัญญาณเลยอ่ะ เดี๋ยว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 
เองบ้างหัดทำเองบ้าง
อุ้ย
ความตอแหลนี่ยกให้อันดับหนึ่งในโลกอ่ะ